อ่าแล้วครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Trading Legend รวยรวยรวยนะครับผม อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามแล้วนะฮะวันนี้เราจะมาเลี้ยงบุตรกันนะครับผมอีกแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าอ่าวันนี้ผมจะมาเลี้ยงบุตรโดยให้ส่งไปเรียนแบบอาชีวะนะที่ว่าอ่าตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นเรียนฟรีนะครับแล้วก็เป็นโรงเรียนสามัญแล้วก็เป็นโรงเรียนอาชีวะใช่ไหมอ่ะวันนี้นะครับเราก็จะมาส่งบุตรเรียนเรียนอาชีวะกันสองคนนะครับเป็นบุตรชายกับบุตรสาวนะครับผมอ่ะก็มาดูกันเดี๋ยวเรามาเทียบกันนะครับว่าบุตรชายบุตรสาวเนี่ยเรียนอาชีวะเนี่ยแล้วจะแตกต่างกันไหมนะครับค่าความขยันเนี่ยจะต่างกันไหมแล้วเดี๋ยวเรามารับชมกันด้วยว่าเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยนะครับผมเขาจะมีเส้นทางที่แตกต่างกันหรือไม่นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูลูกสาวก่อนละกันนะครับผมคนแรกนะคนแรกนี่เดี๋ยวกดเลี้ยงดูเลยนะครับนี่อาชีวะนะชื่อเป็นเอ่อขอชื่อผู้หญิงหน่อยนะครับผึงเออผึงผึงนะครับผมมามาดูผึงนะโอ้ค่าใช้จ่ายนะครับผมกดหนึ่งครั้งคือห้าแสนนะครับผม <laughs> เออเนี่ยห้าแสนนะฮะโอเคเดี๋ยวผมปิดเสียงก่อนนะแล้วแล้วเดี๋ยวพอเขาโตแล้วเนี่ยก็เอ่อค่อยเปิดเสียงให้ฟังนะครับผมเขาก็จะเป็นบทพูดเอ่อเดิมๆนั่นแหละแต่ว่าเราก็อ่าให้มารับชมกันนะครับเพราะว่าบทพูดเขาเนี่ยก็จะเป็นกำหนดแนวทางชีวิตเขาเหมือนกันนะโอเคนะครับนี่มาแล้วโตแล้วอ่าอันนี้เป็นบุตรของนักหมักล้อมนะนี่
พุทราเชื่อมตกพื้นแล้ว
โอ้พุทราเชื่อมตกพื้นโอ้ชอบกินพุทราแน่นอนเลยคนนี้นะฮะ
พุทราเชื่อมตกพื้นแล้ว
โอเคเป็นบทเดิมนะนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดเสียงก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอเขาโตนะอ่าอ่าแล้วก็กดไปเรื่อยๆนะฮะอ่าจนกว่าเขาจะโตนะเออจริงๆเราสามารถกดเลี้ยงดูทั้งหมดได้นะแต่ว่าเออต้องมี วี ไอ พี นะครับหรือไม่ก็แบบระดับเยอะกว่านี้นะฮะโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นตอนโตแล้วนะครับผมก็เหมือนเอ่อหญิงขายผ้านะบุตรคนแรกของเรานะครับผมนี่เขาก็น่าจะเหมือนเหมือนกันนะ
ท่านพ่อ
อ่า
ข้าปักผ้าเช็ดหน้าให้ท่านแม่ดีไหม
อันนี้อันนี้บทบทเหมือนเดิมนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่อ่าเลี้ยงดูจนเต็มเลยแล้วกันนะครับผมไปไปดูกันอ่าเอาละครับก็อีกนิดเดียวนะก็จะเป็นสามารถส่งให้ไปแต่งงานได้นะครับสังเกตนะครับว่าค่าความขยันเนี่ยโอ้เยอะกว่าบุตรแฝดนะครับใน อี พี ที่แล้วอีกนะครับผมเพราะว่าบุตรแฝดเนี่ยเอ่อคนคนผู้หญิงเนี่ยเขาพลังแค่เขาเรียกค่าความขยันแค่พันนิดๆนะแต่นี่คือ สองพันหกร้อย แล้วนะครับผมไปเดี๋ยวเรามาเลี้ยงดูจนเขาสามารถ
ท่านพ่อ ข้าปักผ้าเช็ดหน้าให้ท่านแม่ดีไหม
แต่งงานได้เลยนะ อ่าอุ๊ย นะครับเขาก็จะพูดบทเดิมไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็
ท่านพ่อ ข้าปักผ้าเช็ดหน้าให้ท่านแม่ดีไหม
ปุ๊บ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  โอเคนะครับผมผึ่งหน้าอ่านเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางชีวิตของเขาดีกว่านะของลูกเราครับ
ท่านพ่อ ข้าปักผ้าเช็ดหน้าให้ท่านแม่ดีไหม
อ่าเผิงสามารถเย็บตัดเสื้อผ้านะครับในเวลากลางคืนได้โดยไม่ต้องจุดเทียนนะครับผมแม้จะมืดแต่ชุดที่นางตัดก็สมบูรณ์แบบสามารถใส่ได้ตามปกตินะครับผมก็จะ ได้เป็นอาชีพช่างเย็บเสื้อนะครับผมอ่าคุณแม่นะพร้อมนะโอเคเดี๋ยวเราค่าความขยัน สามจุดหนึ่ง เค นะครับผมแบบไม่ต้องขึ้นคานด้วยนะเออก็คือโอเคเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยส่งให้แต่งงานทีเดียวนะเดี๋ยวกดยืนยันเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าบุตรชายนะครับอีกคนหนึ่งมาจาก อ่าเกิดจาก คุณแม่นะครับเป็น อ่านักหมากล้อมเหมือนกันนะครับผมทั้งสองคนมาจากคุณแม่นักหมากล้อมนะอ่ะเรามาดูกันว่าถ้าส่งไปเรียนอาชีวะเหมือนกันนะครับค่าพลังจะได้ สามพันหนึ่ง เหมือนกันไหมนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูคนนี้กันนะครับชื่อ เอ่อ เตี้ยมึนหลิงไม่เอาลูฟูลูฟู <laughs> ลูฟูอ่านะฮะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวข้ามไปตอนเป็นเด็กก่อนนะอ๋อนี่นี่นี่อ่าครับนี่เขาเป็น ลูกโตแล้วนะลูฟูโตแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเสียงพากย์กันนะครับ
คนเดียวหัวหาย สองคนเพื่อนตาย
อ๋อดูจากทรงแล้วเนี่ยน่าจะเป็นนักปราชญ์ได้นะอ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาโตนะเดี๋ยวสคริปต์ไปนะครับ อ่าตอนนี้ก็ เอ่อลูฟูนะครับโตแล้วนะเออเป็น รูปนี่เป็นรูปเลี้ยงดูที่ใช้หนังสือเลี้ยงดูนะเดี๋ยวมาลองฟังเสียงพากย์เขาดูกัน
ลูกผิดไปแล้ว ลูกจะวาดภาพมงคลเป็นของขวัญให้ท่านพ่อ
โอ้เอ้ยถ้าถ้าอย่างนี้เป็นนักวาดภาพหรือเปล่านะถ้าพูดว่าพูดถึงเรื่องของการวาดภาพนะครับผม
ลูกผิดไปแล้ว
เนี่ยแต่แต่นี่คือ
ลูกจะวาดภาพมงคลเป็นของขวัญให้ท่านพ่อ
เนี่ยอันนี้จริงๆเนี่ยแค่เลี้ยงมาแค่จะไม่ถึงครึ่งเลยนะครับค่าพลังนี่ก็เยอะกว่าบุตรแฝดใน อี พี ที่แล้วอีกนะเออแต่ไม่แน่ใจเพราะว่าบุตรแฝดเนี่ยไม่ใช่คลาสร่าเริงนะเป็นคลาสธรรมดานะครับอันนี้เป็นร่างเริงร่าเริงด้วยแล้วก็เรียนอาชีวะด้วยนะครับเดี๋ยวป่ะเดี๋ยวเราไปดูตอนแต่งงานนะครับผมไปดูตอนแบบจุด บทสรุปของลูฟู่กันนะฮะ โอเคมาก็เหลือนิดนึงนะก็เดี๋ยวอันนี้คือพลัง สองพันหกร้อยหกสิบสาม นะครับเดี๋ยว
ลูกผิดไปแล้ว ลูกจะวาดภาพมงคลเป็นของขวัญให้ท่านพ่อ
อ่ะ อีกนิดนึง ปุ๊บ อ่านะครับก็มาดูกันนะครับว่าลูฟู่นี่เส้นทางจะเป็นยังไงนะครับ
ลูกผิดไปแล้ว ลูกจะวาดภาพมงคลเป็นของขวัญให้ท่านพ่อ
อืมลูฟู่เป็นสุดยอดอัจฉริยะสอบติดจองหวน ได้เป็นขุนนางแต่เพราะไม่ชอบชีวิตที่มีแต่การแข่งขันจึงลาออกมาเป็นอาจารย์อ๋อคนนี้ได้เป็นอาจารย์นะครับ หนึ่ง สามจุดหนึ่งหนึ่ง เค นะครับผมสูงกว่านิดเดียวนะครับนิดเดียวนะเออป่ะเดี๋ยวเราส่งไปแต่งงานกันดีกว่านะครับ เอ้นี่ ฮะสู่ขอนะนี่สู่ขออืมพลังสองหมื่น เอ่อ เด็กหญิงเก็บชาโอ้ไม่เป็นไรแต่งงานได้เลยนะครับผมผมไม่ซีเรียสเรื่อง เอ่อเขาเรียกไงนะ แบบพลังอะไรเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่านี่คือโอ้โห ไม่มีเลย นะครับผมเดี๋ยวสู่ขอทั้งเซิร์ฟเอาแล้วกัน อ่ะโอเค นะครับผม ก็นะครับ โอ้ตอนนี้คือ อ่าได้แต่งงานแล้วนะครับกดสู่ขอทั้งเซิร์ฟนะนี่ก็มี อ่าลูกก็ได้แต่งงานแล้วนะครับผมนี่ตอนนี้กันเรา ต้องใช้คำว่าส่งออกนะครับผมส่งออกบุตรแต่งงานนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราส่งบุตรแต่งงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเหตุการณ์ในด่านกันดีกว่านะครับผมพอดีเอ่อผมดองเหตุการณ์เอาไว้สิบเหตุการณ์เลยนะครับผมแต่จริงๆจะทำอีกอีกนิดนึงก็ได้นะอ่าในนี้มันเป็นด่านการตะลุยนะครับผมตะลุยด่านนะเราสามารถกดถ้าขายออโต้แล้วกดอย่างนี้ได้เลยนะครับแต่ต้องมีเงินระดับหนึ่งเหมือนกันนะอ่ะเนี่ยแล้วเหตุการณ์มันจะมาดองไว้ตรงนี้เองนะสมมติว่าถ้าเราไม่ได้ทำเหตุการณ์ใดๆเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราก็ปล่อยไปก่อนนะครับเนี่ยเดี๋ยวมันก็วิ่งวิ่งวิ่งของมันไปนะจนสุดทางเลยจนกว่าจะเจอหัวหน้านะฮะ โอเคมาเราอันนี้เรามาถึงด่านหัวหน้าแล้วนะก็คือเรามาดูเราสามารถดูค่าความขยันของเรานะครับกับศัตรูได้นะถ้าเห็นว่าเอ้ยสู้ได้ก็เจรจาไปนะครับเนี่ยกดเจรจาตึ๊กนี่เห็นไหม อ่าเราก็จะได้อ่าไอเทมมานะฮะมาเดี๋ยวเรามานั่งอ่านเหตุการณ์กันดีกว่านะว่ามีเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับผมนี่ผมเพิ่งกดดองไว้เลยสมบัตินะครับนี่กดทำ ว่ากันว่าเศรษฐีซานมีสมบัติชิ้นหนึ่งทำให้ ชายทุกคนหลงไหลซึ่งก็คือ อืมมันคืออะไรไม่รู้แต่ต่อเป็นอ่างสมบัติ โอ้โห นะฮะน่าจะเป็นอ่างสมบัติจริงๆนะครับนี่ โคมไฟนะครับตลาดกลางคืนกำลังจัดกิจกรรมวาดโคมไฟ กับท่านอูยี่อูหยิน <laughs> จึงพากันร่วมกิจกรรมอย่างสนุกสนานอ่านี่ก็จะได้เป็นอันนี้ไว้ให้มอบกับภรรยานะ ปุ๊บรถเข็นเหตุการณ์รถเข็นลุงหลีที่เคยดูแลท่านมานานประสบอุบัติเหตุขาหักทำให้เดินไม่ได้ท่านจึงตัดสินใจส่งผู้ติดตามไปหา อ่าไปทำรถเข็นให้เขานะโอเคเราส่งช่างไปสองคนนะครับผมเขาต้องการช่างนะนี่นี่ช่าง นี่อ่าคนนี้เป็นช่างใช่ไหมนี่นี่ช่างนะเป็นรูปฟันเฟือง ไปนะครับนายช่าง ช่วยทำรถเข็นให้ท่านเอ่ออะไรไม่รู้นะ หลิวซื่อหลาง เป็นพนักงานอาบอืมอาบนวดเลย <laughs> อุปกรณ์ใดเป็นอุปกรณ์ที่เขาใช้บ่อยๆอุปกรณ์อาบนวดแล้วก็ต้องเป็นใยบวบขัดตัวสินี่ ฮะ ตัดเสื้อ บรรดา หูยิ่นนะกำลังทะเลาะกับ ทะเลาะกันเพราะผ้ามัดใหม่ที่เพิ่งได้มา เอ่อท่านจึงตัดสินใจไม่สนใจดื่มเหล้าดีกว่านะครับนำผ้ามาทำเป็นถุงห่อมอบให้ หูหยินไม่สนใจสิครับดื่มเลย <laughs> หูหยินคนหนึ่งแนะนำให้แบ่งผ้าทุกคนเท่าๆกัน อ่าเรือนหนึ่งจึงจบอย่างเดียว <laughs> ก็คือเราไม่ต้องไปยุ่งก็ได้นะครับ เขาก็จบกันด้วยดี นะ โอ้ชันสูตรศพ มีแม่นางคนหนึ่งถูกฆ่าที่ท้ายซอยวาย หมอเหยาได้รับคำสั่งให้ชันสูตรศพ เขาทาอะไรไม่รู้บนบาดแผลสองชั่วโมงผ่านไปบาดแผลก็ชัดเจนยิ่งขึ้น เขาพาเขาทาอะไรมาปกติผมไม่รู้อะ ต้นหอมบดอะ เออน้ำตาเทียนไหม เออคำตอบที่ถูกต้องคือทาต้นหอมเอา <laughs> ไม่รู้ โอ้ยมีการเราแสดงว่าระหว่างที่เราแบบค้าขายอยู่ก็มีการฆาตกรรมเกิดขึ้นนะครับผมเป็นเกมที่แบบ เออ dark นิดหนึ่งนะเนี่ย ขณะที่ท่านกำลังยืนหลบฝนมีแม่นางคนหนึ่ง วิ่งเข้ามาด้วยตัวเปียกปอนท่านจึง เอ่ออะไรเนี่ยกอดนางถอดเสื้อคลุมให้นางเอ้ยเราต้องแมนหน่อยถอดเสื้อคลุมให้นางสิครับอืมนะฮะ โอ้แม่นางรับไว้แล้ววันรุ่งขึ้นอ่าเราก็ได้ของเนี่ยอุ้ยอ้าวอันนี้อะไรเนี่ยดวงดีระหว่างทางนะครับผ่านอารามแห่งหนึ่งท่านจึงเข้าไปไหว้เจ้านะครับผมอ่าเจ้าอาวาสเนี่ยทักว่าท่านจะมีโชคโอ้เราก็จะได้ ชื่อเสียงมานะ นักพจน์ขี้เมาคนหนึ่ง เดินชนท่านเขาขอโทษท่านด้วยการมอบขวดยาขวดหนึ่งให้อ๋อ ก็ดีนะเดินชนเราแล้วก็ขอโทษงูพิษที่หมองูเลี้ยงไว้แอบหนีออกมาท่านจึง โอ้วางกับดักสิครับ อ่าท่านอยู่ <laughs> นี่สุดท้ายเราจับงูได้ด้วยนะ แข่งวัววัวตัวหนึ่งวิ่งทะลุรั้วเข้ามาหาท่านท่านจึง เอ่อวัววิ่งทะลุรั้วมาวิ่งหนีดิครับ <laughs> ในที่สุดก็หนีไม่รอดวัวตามมาทันครับท่านจึงต้องสู้กับมันแล้วก็ชนะอุ้ยเราสู้วัวชนะได้ด้วยนะแข็งแกร่ง อ่าได้เทพอ่าสุรีมานะครับเป็นสัตว์เลี้ยงมานะ โอ้โหอ่านชื่อไม่ออกนะครับ ฮาวานะครับชื่นชมเท่าแก่มากมาหาโอกาส มาหาเท่าแก่เท่าแก่รำคาญจึงส่งผู้ติดตามไปขจัดปัญหานี้ก็คือเรารำคาญนะครับผมส่งบัณฑิตไปคุยแล้วก็ส่งชาวนาไปคุยนะฮะ บัณฑิตกับชาวนานี่ส่งไปนี่ไปคุยกับเขาซะ เออ ผู้ติดตามหาแฟนให้หรืออะไรไม่รู้เนี่ยอ๋อผู้ติดตามเราเนี่ยหาแฟนให้เขานะครับทำให้ เอ่อคนคนนี้เนี่ยนางเนี่ยไม่มีโอกาสมายุ่งกับเท่าแก่อีกเลยโอ้เอาเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ย <laughs> โอเค นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับพอเป็น เอ่อน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะเอ้ยนี่นี่เราสุ่มสมบัติได้เรามาสุ่มกาชากันสักหน่อยดีกว่า นะฮะ ไออันเนี้ยดีที่สุดแล้วบัตรผู้ติดตามนะครับรู้สึกว่าเขาจะแจกมาหนึ่งใบนะครับตอนเริ่มเริ่มต้นนะแต่ว่ามันต้องใช้สองใบผมคิดว่าถ้าผมได้สองใบผมจะแลกเป็นนางบำเลอแล้วกันนะครับผมเนี่ย น้องน่ารักน่ารักทุกคนเลยนะครับผมเอ่ออันนี้สำหรับเอาใจสาวๆนะอ่านี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็มาคิดดูอีกทีนะครับว่าจะแลกคนไหนนะแต่ว่าตอนนี้คือ มันโหดมากตรงที่ว่ามันต้องสุ่มประมาณห้าร้อยครั้งอ่ะมั่นใจได้เลยคือถ้าห้าร้อยครั้งเนี่ยมันจะการันตีอันนี้นะครับผมมั่นใจได้เลย นะว่าห้าร้อยครั้งแน่นอน เออ อีกนานอ่ะนะฮะถ้าแบบสายฟรีจริงๆอ่ะนานเลย อ่ะเนี่ยถ้ามันมันชิ้นแรกเนี่ยถ้ามันไม่ได้นี่ก็น่าจะไม่ได้หวังแหละนะครับผมก็ประมาณนี้เออ แต่พวกนี้ก็ อืมโอเคแหละแต่ว่ามันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะครับผม อ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe ช่อง FaraAme ด้วยนะครับผมแล้วก็ เอ่อ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับคือคือมันตัว ตัวไอเกม Trading Legend เนี่ยตัวผู้ติดตาม เอส เอส อาร์ หรือแบบ ภรรยาระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยมันหายากนะครับผมถ้าถ้าเล่นสายฟรีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะหายไปนานหน่อยนะครับหรืออาจจะแบบ เออคือถ้าแบบเล่นไปนานๆแล้วแบบยังไม่ได้ เอส เอส อาร์ เลยเนี่ยก็มันไม่มีอะไรให้รีวิวนะครับก็อาจจะพักไว้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับวันนี้นะก็ไว้ติดตามในคลิปหน้าครับว่าจะเป็นเกมอะไรนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ